ถ้าพลังงานไม่เคยหายไปชีวิตหลังความตายจะไปไหนเมื่อพูดถึงความตายเรามักจะนึกถึงการสิ้นสุดของชีวิตแต่ถ้าลองมองจากมุมมองของฟิสิกส์ควอนตัมล่ะหลักการอนุรักษ์พลังงานบอกเราว่าพลังงานไม่สามารถสูญหายไปได้เพียงแต่เปลี่ยนรูปแบบเท่านั้นถ้าไม่เคยหายไปชีวิตหลังความตายจะเป็นอย่างไรการหายไปของเราหลังความตายอาจไม่ใช่จุดสิ้นสุดแบบที่เราคุ้นเคยแต่เป็นการเปลี่ยนแปลงของสถานะที่เราไม่สามารถสัมผัสได้ฟิสิกส์ควอนตัมบอกว่าอนุภาคอาจอยู่ในหลายสถานะพร้อมกันจนกว่าจะมีการสังเกตซึ่งมันเปิดคำถามใหม่ว่าถ้าพลังงานไม่เคยหายไปชีวิตหลังจากที่เราตายเราจะไปไหนอาจเป็นไปได้ที่เราไม่ได้หายไปจริงๆแต่แค่เปลี่ยนไปเป็นสถานะที่เราไม่สามารถเข้าใจได้จากโลกที่เรารู้จักสมมติว่าความทรงจำความคิดและสิ่งที่เราเรียกว่าจิตวิญญาณเป็นรูปแบบหนึ่งของข้อมูลควอนตัมเมื่อร่างกายสลายตัวข้อมูลเหล่านี้จะต้องไปอยู่ที่ไหนสักแห่งในบางทฤษฎีการมีอยู่ของเราอาจไม่หยุดลงทันทีหลังจากความตายแต่ยังคงอยู่ในมิติที่เราไม่สามารถมองเห็นหรือรับรู้ได้นั่นหมายถึงชีวิตหลังความตายอาจเป็นสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ง่ายๆด้วยวิทยาศาสตร์ที่เรามีอยู่ในปัจจุบันแต่ทั้งหมดนี้ก็ยังเป็นแค่คำถามที่เราไม่สามารถหาคำตอบได้ในตอนนี้แล้วคุณคิดว่า